ค่ะค่ะ มื้อนี้ค่ะมากินข้าวแลงนำกัน อ่ามื้อนี้มีอาหารที่มาเสนอเนาะมื้อนี้ นี่ก็คือผัดหอยลายได้มาจากตลาดยายยายอ้วนผัดเอง อันนี้คือปลาปลาบึก อันนี้เป็นอาหารที่ร้านของยายอ้วน เป็นอาหารประจำร้านยายอ้วนเฮ็ดขายอยู่เฮ็ดทั้งลาบได้เฮ็ดทั้งต้มยำต้มผักกะแยงหรือไม่ก็จิ้มจุ่มอันนี้คือน้ำจิ้มน้ำจิ้มจิ้มปลานี่แหละค่ะน้ำจิ้มคือยายอ้วนเฮ็ดเองเนาะค่ะเนาะนี่น้ำจิ้ม แบบแซ่บเลยน้ำจิ้มคือขิงพริกสดกระเทียมอีหยังเนี่ยน้ำจิ้มสำหรับจิ้มนี่ค่ะนี่แกงเห็ด อันลุงในบ้านเพิ่นเอามาให้พอดียายอ้วนก็เลยเอามาเข้าคลิปนำ เห็ดนี่มีทั้งเห็ดเพาะเห็ดขมเนาะใส่กันเนาะยายอ้วนก็มาใส่ใส่กันนี่เห็ดเพาะก็มีเลยอย่างดีเลยค่ะค่ะนี่พวกผัดกินกับจิ้มจุ่มเนาะมีบักแตงมีผักกระถิน มีอันอีหยังนี่เขาเอิ้นหยังเกาะมะละขี้นกมีต้นหอมมีหอมซี่หอมนี่แหละค่ะนี่อามากินนำกันค่ะมื้อนี้ค่ะกินข้าวมื้อนี้หลานก็มีมาม่ากินมื้อนี้อยากกินมาม่าหลานว่ากินน้ำบ่เป็นนะยายว่าซั่นกินบ่เป็นก็กินแนวเป็นอันนี้หลานชายก็มากินน้ำกินผัดหอยค่ะ เออบ่ถ่ายายว่าว่าถ่ายายถ่ายคลิปแล้วบ่บ่ว่าซั่นสิเข้าน้ำอาบข้าวก็กินนำกันที่บัดนี้มาคุณตาก็กินอยู่พุ่น อันดับแรกก็กินปลาก่อนให้ลูกปลากินปลาได้สมองค่ะมา อืม อืม
ยายขอถามนะ
อืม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  ลูกอืม ปลาบึกเขาเอามาให้เมื่อวานเนี่ยครับตอนเย็น ปลาแม่น้ำโขง ยายของเจียมแล้วมาให้ เอาขายประจำนะคะ เริ่มมาให้กินมั่งแซ่บ จานน้ำนี่แปดสิบบาทที่ร้านนี้วันนะจ๊ะ ก็นะ อืม ไม่พักกินน้ำ กระทิ้งลืมบอก เบอร์ซื้อเลยค่ะคุณ อืม กินลูกกิน เอาบ่ลูกปลาแซ่บแล้วลูก หืม เอาบ่นั่ง บอกครับ อืม
อืม
อืม อืม มีหอยได้ หอยดีค่ะ นี่ก็หอยครับเนี่ย นี่ก็เปลือกอืม อืม แกงเห็ด อืม มันเกิดภาพกันนะ ตั้งใจเฮ็ดอันนี้ก็นี่แหละของนี่มากก็ต้องเฮ็ดค่ะ ต้องมากินเนาะ ที่ว่าเนี่ยกินหลากหลายจริงๆล่ะค่ะโอ๊ยมาสุดหลายคำใหญ่ เห็ดเผาะอ่อนๆค่ะ อืม
กดติดตามยายแหน๋วคนสวยนะด้วยค่ะ
อืมจะน่าแซ่ บๆค่ะ ว่าเห็ดบ่ลูก
ไม่เอา
เห็ดเผาะเอาบ่
ไม่เอา
เอาบ่ลูกเอาบ่ บอกครับ อืม กินบ่ได้เอาตากล้อง ตากล้องเมี่ยมปากเขาเลย แบบแบบ อืม อืม มันหลักลูกเข้ากันเข้ากัน อืม อืม มาเด้อพี่น้องมาเด้อ อืม
แซ่บ
แซ่บค่ะอืม อืม ชอบเขา หิว อืม มันละแซ่บแซ่บ บ่ขมถ้าพ่อยายนี่แล้วกินก็ดอก หนูน่าจะไปเดี๋ยวนั้นยายนี่เขากินแกงมาของจ้ะ กินผักกินแล้วกินเอาซ้อน อืม กินที่เรากันมันแซ่บพอดีปลาแซ่บแซ่บ แซ่บอีหลีปลาแซ่บอีหลีโอ้ยมาแซ่บเลยลูก อืม อืมอันนี้ก็แซ่บ ผัดแซ่บผัด น้ำมันหอยพริกเผา อืม น้องเขาเนี่ยสั่นว่ามีฟาดเขาพี่เมฆใส่เลยแล้วยายอ้วน <laughs> อืม ดัดแปลงค่ะ ใส่พริกเผากับน้ำมันหอย ใบโหระพา บัดนี้ว่าสิใส่นมก็จะสั่งห่วย ว่ามีกับฟาดคอฟฟี่เมทกาแฟไปใส่แซ่บปานหยังกว่าเก่าซ้ำ มาเด้อจ้ามาเด้อ มาเด้อพี่น้องมาเด้อ อืม แซ่บค่ะคุณคุณเนี่ยฝากเด้อจากกล่อง มันพร้อมแซ่บ อืมลูก
ลองลองชิมดู
อืม เติมเยอะพอเติมเยอะ
อร่อยไหม
อืม
เอาเปลือกมันมาทิ้ง
อืม อืมอืม
อร่อย
อืมลูกอืม อืม เลยสอดแก็บอันหน้า กินน้ำขังน้ำฝังไม่หอยแม่คุณหรอ ผู้การบันดอนมือมาเด้อค่ะมาเด้อ อืม เอฟซีทุกคนเนี่ยทำให้กดหลักโซเชียลไอ้อ้วนมากินน้ำกัน หลายขนาดอาหารมัน มาเจ๋งมากมากินน้ำกันเนาะ
อิ่ม
อ๋อเคยเห็นแล้วค่ะ อืม ไปดูค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ร้านหน่อยถอย